อะไรครับเนี่ย
สับมะละกอ
โอ้มะละกอคุณแม่วันดี ประสบการณ์จากมะละกอนี่ ทำงานกี่ปีครับ
หลายปีแล้ว
โอ้
7-8 ปี
สมัยนู่นแหละครับ อยู่ร้านอาหาร
สมัยตะกี้ ส่งให้เปียเรียน7ปีสับมะละกอ
สับมะละกอ7ปีครับประสบการณ์ มาตรฐาน นี่ครับ
สิตายออกไป
การสับมะละกอ7ปี นี่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาตรฐาน นี่ระดับ ภัตตาคารเลยนะครับโอ้โห